กลยุทธ์ที่ 32 เปิดเมือง เปิดประตูเมืองกว้างโล่ง ไร้ทหาร ไร้เกราะป้องกัน แต่เบื้องหลังอาจเต็มไปด้วยกับดักที่คุณไม่คาดคิด เมื่อศัตรูไม่กล้าโจมตี เพราะกลัวว่าสิ่งที่เห็นอาจไม่ใช่ความจริง นี่คือกลยุทธ์แห่งการแสร้งอ่อนแออย่างสุดโต่ง ใช้ความว่างเปล่าเป็นเครื่องมือ และใช้ความนิ่งเป็นเกราะ เพื่อสร้างความลังเลให้ศัตรูจนต้องถอยหนีไป โดยไม่ต้องรบสักกระบวนท่า ฉากในสามก๊ก ขงเบ้งใช้กลเมืองว่างหลอกสุมาอี้ ขงเบ้งซึ่งมีไหวพริบเหนือชั้น ต้องเผชิญสถานการณ์อันตรายเมื่อค่ายของตนเหลือทหารเพียงหยิบมือ ในขณะที่สุมาอี้เคลื่อนทัพใหญ่เข้ามาใกล้ เขาเลือกจะเปิดประตูเมืองทิ้งไว้ ขึ้นนั่งบรรเลงพิณบนหอสูง พร้อมรอยยิ้มสงบ ไร้ความกลัว ไร้ความตื่นตระหนก เหมือนกำลังรออะไรบางอย่างที่แน่นอน สุมาอี้ผู้ระแวง เห็นฉากนี้แล้วหยุดชะงัก คิดว่าต้องมีกับดักใหญ่แน่ๆ จึงสั่งถอนทัพทันที ขงเบ้งจึงรอดมาได้ด้วยความว่างเปล่าที่เต็มไปด้วยความน่ากลัว วิเคราะห์กลยุทธ์ เปิดเมือง กลยุทธ์นี้คือการสร้างภาพที่ขัดกับสามัญสำนึก ให้ศัตรูลังเล กลัว และถอย ทั้งที่จริงเราอาจไม่มีอะไรในมือเลยก็ได้ เหมาะสำหรับสถานการณ์ที่เสียเปรียบอย่างมาก การหลอกล่อศัตรูให้ตัดสินใจผิด การซื้อเวลาเพื่อเตรียมแผนใหม่ ความกลัวจากสิ่งที่มองไม่เห็น บางครั้งร้ายกว่าสิ่งที่มีอยู่จริง นำไปใช้จริงในชีวิต ในการเจรจา หากคุณกำลังเสียเปรียบ จงรักษาท่าทีให้มั่นใจ กล้าหาญและไม่แสดงความตื่นตระหนก คู่เจรจาอาจลังเล และลดแรงกดดันลงเอง ในทางธุรกิจ เมื่อต้องป้องกันตัวจากคู่แข่งที่ใหญ่กว่า ใช้ความสงบสิงหรือการไม่ตอบโต้อย่างรวดเร็ว เพื่อให้เขาคาดการณ์ผิด และระแวงสิ่งที่คุณอาจซ่อนไว้ ในชีวิตประจำวัน บางครั้งการไม่พูด ไม่ตอบโต้ กลับทำให้อีกฝ่ายประเมินคุณใหม่ และระมัดระวังมากขึ้น บทสรุป เปิดเมือง ไม่ได้หมายถึงยอมแพ้ แต่คือกลยุทธ์แห่งความกล้าและการควบคุมสติ เพื่อเอาชนะความกลัวของศัตรูด้วยความสงบนิ่งของเรา ไม่ใช่เพราะเราแข็งแกร่ง แต่เพราะเขากลัวสิ่งที่เราอาจซ่อนไว้ ตอนหน้ากลยุทธ์ที่ 33 ไส้ศึกทำให้ศัตรูระแวงกันเองโดยที่เราไม่ต้องทำอะไร เมื่อความเชื่อใจพังทลายลง ความพ่ายแพ้ก็มาเยือน ตอนหน้าจะพาไปรู้จักกับกลยุทธ์ที่อันตรายที่สุดอีกข้อหนึ่ง นั่นคือทำลายจากภายในโดยไม่ต้องยกทัพแม้แต่นายเดียว